มหาเดนะ
ดวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปรา
ทัง
ขมตุโน ภันเต เท
เทเลปมหา
เดนะ ดวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุโน ภันเต มหาเถเร ปมาเดนะ ดวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุโน ภันเต
ใครมีเครื่องถวายสักการะนำไปถวายเด้อ ไปดิ ของญาติโยมเอาไป ของพระเจ้าประสงค์ก็มีขันเดียว ญาติโยมนำไปถวายองค์หลวงปู่